การพนา ทีนี้นายพูดมากันวันนี้มากันไล่คนมากันอากา ประชาชนในหมู่บ้านเด็กเรากระหม่อมรับผิดชอบกันมาพระเจ้าค่ะ ไอ้นายพูดในพาเมียพาลูกมาไหม ไม่กับผมไม่ลูกไม่เมียตึงว่ากะ เนี่ยคนใจกันนั่นกับเราอย่างออกเลย แต่ตึงโบยิ่งเชื่อใจนักหน้าบอกว่าไม่เมีย จริง มาใจไปร้อยบาทนี้ มาเจอว่า
มาไม่มาจำพอนะ
มาเจอก็
เดี๋ยวมาจำพอนะ
ไม่ถูกมาไต่ไรดื้อ กินข้าวหน่อยมาหน่อย
จีนดาว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
จีนกับแกงไก่ใจดวกกล้วยไม่มีบัตรประชาชน
ยกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
ดวกกล้วยเตี้ยนแหละโบ
อย่าเล่นไอ้โบเลยก็พอ ดื้อก็เปอแล้วอย่างนี้ เล่นไอ้รูเหลืองดิ นะ พูดได้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้โบนะ อย่าเลย นะ ต้องตาย อย่าก็ปอน เล่นครับ ครับนะ
ครับ
ปะนั้นนะ
เดี๋ยวมึง
อ๋อ ดื้อจริง
เดี๋ยวมึงก็โอ้โบ
ได้เลยกูพอมึงอ่ะ
มาแต่กูพอมึงเรามึงเดี๋ยวพอกู
ได้เต็มเลยนะ แรกไม่รู้เหลือง แรกให้รู้เหลืองดิ เราแลกได้และแลกยับเพราะว่ามึงนี่ลูกกู
เดี๋ยวจึงมาแต่มึงโรกูเรามึงพอกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวโรมึง
ไม่ไหวเลย
เที่ยงเหรอ
เอ้า แลกให้รู้เหลืองตุบตายดื้อตาย
หนูโคตรเดียวได้กับพร
โกรธเหรอ
ไม่ชอบนี่ มาพอไม่ได้จือจมแต่ได้นู่นที่ พอเดียวอาจารย์หน่วยชอบได้ที่นึ่งพอจือจมแต่ได้
ไอ้ไรก็ว่าจือ
จมแต่
ไอ้ไรด่าต้มแต่
ที่เจหวานกลมๆที่เขาเล่นในนั่งนั่น
กลมแควกันหรือไม่ใช่ต้มแต่ กูตีคว้างรายการดิดอะไร ปืน โบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใจไปแล้ว แอมครูอีกออกได้ตาย
ไปเองนะ ที่การไปได้โรงเรียนนั้น
ใช่ไหมปอย
ไม่ได้โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ถูกเลย เดี๋ยวว่าเจ้าบอกครูว่าจำวงจำเจ้ากระบอก พอวันเจียงบอกเราว่าเจจี้บวกจ้องเจ้ากระบอกเนี่ยมันเจ้าได้กันไม่เห็นหรอก มาแล้วกูเหรอ นู่นมันจะไปได้อันนี้โรงเรียนหรือ
ไม่รู้ไอ้ไรหรอกเลย
ไปเองนะเจอในโบ
แหลงบ้าๆ ทุบตาย ไปบ้านไป
ไม่ไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้ เด็กนี่
อ๋อ คนแก่นั้น
แล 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 แหลงเปรตนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเหล็ก
ทุบตายแล้ว ทุบตายแล้ว ดื้อไปนะ ไปบ้านไป
ไม่ไปนี่
ดื้อ
เฮ้